รายงานตัวอีลา กับปุญาตายาย น้องอายสกุณาพร ขอเพิ่งบุญพระคุณท่าน
เอาลงศูนย์จากบาทให้ยีหลาลำขอนแก่นจังหน่อย
ตอนใดก่อ ถึงเวลากำหนดไว้ บทแสดงตามหน้าที่ ขอน้อมเกล้าอัญชุลี สวัสดีเด้อพี่น้อง ลุงป้ายา รายงานตัวอีลา กับปุญาตายาย น้องอายสกุณาพร ขอเพิ่งบุญพระคุณท่าน ฝากผลงานทางลำเลือง แสดงบทไปนำหมู่ เลียนนำพอก่อนำคู่ สู้ด้วยใจอันฮักยิ่งจากเด็กน้อย13 ปี มีพ่อจ๋าเป็นผู้ปั่น ผลักดันซอยอุปถัมภ์ มิตรหมอแค้นแฟนหมอลำก็ส่งเสริมเติมไว้ กำลังใจของอีลา อาอายกะลาอยู่ เอาอ้อยอินกะตันอยู่ บูชาคุณพวกพี่น้อง แฟนเชียร์ยองแม่นบ่ลืม พระคุณ ท่าน
เอาสวดๆจากบาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ออกตีใดก็โลก
ออกตี 3ค่ะ อีพ่อก็จังแม่นให้ออกดึกให้
เอาเล่นเป็นเจ้าของเล่นเป็นกูม่านเนาะเล่นเป็นลูกเนาะโซสีใหญ่เห็นบ่ล่ะนะครับผมฝากติดตามนะครับน้องอ๊ะอายสกุณาพรน้องกังฟูนาตะปุ้มครับ